พี่น้องครับโชคดีมื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่ ตำบลทุ่งไชย ครับผมหมู่แปดเด้อพี่น้องครับ ข้างสนามบั้งไฟนี่ล่ะ คอกนี้เป็นคอกของเอ่อท่านสารวัตรอยู่ปังกูเด้อเออบ่ขอออกนามเพิ่นนะ เออ นี่แม่เพิ่นนะครับผม ลูกเพิ่นอยู่พุ่นครับผม งามนะพี่น้องเนาะถ่ายงัวงามให้เบิ่งนะ เบิ่งแม่สาวท้องแรกเด้อพี่น้องเด้อ เก้าเดือนล่ะสิออกสิได้กินน้องเร็วๆนี่ล่ะมื้อบ่เกินอาทิตย์นี้ล่ะครับพี่น้องปอร์เช่ โอ้ยแนมหน้าปีที่แล้วผมมาเบิ่งแล้วแล้วตัวน้อยๆอยู่น้อยๆครับผมปีที่แล้ว มาปีนี้เราเป็นสาวจนมีลูกลูกหนึ่งหนึ่งโตในท้องเพิ่นน่ะ ลูกปอร์เช่เด้อพี่น้องครับ เก้าเดือนแล้วบ่เอ้ย เก้าเดือนบ่ เออเก้าเดือนแล้วพี่น้องเด้อปอร์เช่ แม่ปอร์เช่ลูกของปอร์เช่เนาะ เออเอามาถ่ายพี่น้องรีวิวรีวิวงามงัวงามครับพี่น้องครับงัวทองบักใหญ่เลย ตัวนี้แม่เพิ่นเด้อพี่น้องครับโบดแม่เพิ่นบอกยางใหญ่ลามดีครับผม วัวมีชาติตระกูลวัวมาจากทางขอนแก่น เออ วัวเพิ่นครับผม เดี๋ยว ตัวนี้เก้าเดือนละอ่าเอื้อยเราดูแลของเราว่ามันเก้าเดือนกว่าละ คาดว่าสิออก บ่เกินอาทิตย์นี้แหละครับ ลูกปอร์เช่ ในท้องกับปอร์เช่เด้อพี่น้องครับ งามอีหลีพี่น้องนี่ นี่แม่เพิ่นสีขาวๆนี่ครับ ฟาร์มตัวนี้เป็นฟาร์มของสารวัตรอยู่ปังกูหมู่แปดบ้านทุ่งไชยครับผมข้างใกล้ๆข้างบั้งไฟ โอ้ ใหญ่อย่างลางเลยครับ สูงมาร้อย สูงประมาณร้อย ร้อย หกสิบ โหนกใหญ่ๆครับผม งามบ่พี่น้องงามบ่งามบ่ ปอร์เช่เด้อพี่น้องเด้อในท้องกับปอร์เช่ เก้าเดือนละสิออกประมาณอาทิตย์นี้ล่ะนมมันใหญ่นมมัน นมออกล่ะ ปีที่แล้วผมมาเบิ่งมาเบิ่งนี่ยังตัวนี้น้อยอยู่มาปีนี้เราใหญ่แล้ว จนมีลูก นี่แม่เพิ่นนี่ สวยๆเลยครับ เจ้าของว่าเป็น F ประมาณ เอฟ สามเพิ่นว่า แม่เพิ่น เอฟ สาม เพิ่นว่า เออมีตีกาอยู่ มี ขอกหยังน้อน่ะมันตีเขียนไว้เป็น J J S มาจากทางเมืองพ้นขอนแก่นครับผมแม่เพิ่นเนี่ย งามงามพี่น้องครับ หัวคอกนี่เด้อพี่น้องครับ หก หกเจ็ดศูนย์มั้ง เจ เอส หกเจ็ดศูนย์นี่ ผู้ใดมีความรู้ก็แจ้งผมมานิดนึงเด้อว่าเป็นคอกทั้งเมืองพ้นขอนแก่นเราว่าแม่เพิ่นน่ะ สลูกนี่เพิ่นก็ เป็นลูกของตัวนี้แหละครับผมลูกตัวนี้แหละ ในท้องเพิ่นก็เป็นปอร์เช่ครับผม โอ้ อ่างลางบักใหญ่เลย กำลังดีใหญ่อึ้งลึงเลยพี่น้องครับ
ผู้เฒ่าไปจ้าจ้าไปจ้าจ้าต่อไปเรื่อยๆยาวไปยาวไป
สวยงามสวยงาม คุณสวยงามนะครับ จะมีลมมาช่วยไหมในช่วงลงนะครับ จังหวะและโอกาสนะครับในช่วงถ้าบ้างไหนมีช่วงลมพัดเข้ามานี่ก็จะ เป็นโชคช่วยนะครับ
อาผู้เฒ่าคือผู้เฒ่าครับผู้เฒ่าคอยกินคอยเล่นพอไงมื้อนี้ได้เท่าไหร่ได้สองแล้วล่ะคนหนุ่มมื้อนี้ได้เท่าไหร่ได้ห้าเมื่อหลังมาถามคนนี้ได้เท่าไหร่สองบักนุ่มได้ได้สองใช่ไหมน้อยมาได้เอามาเลยครับมา อ้าวติดแล้วครับ ผู้เฒ่าคือผู้เฒ่า ผู้เฒ่าคือผู้เฒ่าไปเรื่อยๆเร็วๆแล้วผู้เฒ่า เดินเดินเดินเฒ่าเดินเดิน ร้อยสี่สิบสามสิบ
ไปน้ำลมเลยล่ะว่า
โอ้ ยตายตายตาย
อ้าวมาแล้วมาแล้วไปน้ำลมพี่น้อง
โอ้ ย มาเรื่อย
นางบทิ้งพ่อเห็ด
ผู้เฒ่าคือผู้เฒ่า เห็นไปไหนมันจะได้คือผู้เฒ่าเฒ่าซ้ำไหนเฒ่าแล้วเฒ่าเลยเฒ่าไปเรื่อยๆเอาละครับยิงเงาไป
นั่ง
ตั้งอีกแล้วตั้งอีกแล้วนั่งอีกแล้ว
อ่านั่ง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 
วาสิผาเมียเฒ่าคือเฒ่าบ้า ตีแท้แท้ใจก็เห็นแล้วเห็นบ่ลงเลยพี่น้องเอ้ยเอาดึงไปยาวไป ยาวไปทางบ้านขาวดึงยาวไปก็มูยาวไปเรื่อยๆครับยาวไปยาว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 เฒ่าผู้เฒ่าคือผู้เฒ่าเฒ่าแล้วเฒ่าเลยอย่าสิปาน